ก้อนดิน หินเล็กใหญ่ ธรรมชาติสร้างไว้ให้สุขสันต์ ก้อนดินเลี้ยงพืชพันธุ์ให้ชีวันได้อาศัย ส่วนหินนั้นแข็งแกร่งสามารถต้านแรงลมได้ เม็ดละเอียดนั้นคือทราย ประโยชน์มากมาย ควรรู้เอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานนี้เราเรียนกันเรื่องดินหินทรายไปเด็กๆจำกันได้ไหมคะ ดินมีลักษณะอย่างไรคะเด็กๆ โอ้โห เก่งมากค่ะ ดินมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำใช่ไหมคะ มีความอุ้มน้ำแล้วก็มีเนื้อที่ละเอียดมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วหินล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ หินมีความแข็งแรงนะคะ เป็นก้อน มีเล็ก มีใหญ่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ แล้วทรายล่ะคะ ทรายคือเม็ดละเอียดใช่ไหมคะ เด็กๆเป็นเม็ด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 ใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูเบลจะพาเด็กๆไปทำเครื่องกรองน้ำจากหินดินทราย เอ๊ะ แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเครื่องกรองน้ำเนี้ยมันทำอย่างไร และมันใช้อะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเอิญจะมาสอนเด็กๆทำเครื่องกรองน้ำกันนะคะ เอออุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนะ มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สำลีค่ะ สอง ทรายค่ะ หินก้อนเล็กค่ะ หรือหินละเอียดนั่นเอง ถ่านค่ะ แล้วก็หินก้อนใหญ่นั่นเองค่ะ อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูเอิญเตรียมขวดมาค่ะ มันจะเป็นเครื่องกรองน้ำของครูเอิญวันนี้นั่นเอง นี่ แล้วก็ครูเอิญจะทำจากน้ำขุ่นๆอย่างนี้นะคะ ให้กลายเป็นน้ำสีขาวใสนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าตักมาจากคลองเด็กๆก็กินไม่ได้นะคะ ก็คือเราสามารถกรองไว้ได้แค่ใช้งานนั่นเองค่ะ อ่า ชั้นที่หนึ่ง อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สำลีนั่นเอง ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะเด็กๆ ชั้นที่สอง ทรายค่ะ ค่อยๆใส่ไปนะคะเด็กๆ อ่า ชั้นที่สาม หินละเอียดค่ะ ชั้นที่สี่ ถ่านนั่นเองค่ะ หมดเลยนะคะ อ่ะชั้นสุดท้าย หินก้อนใหญ่นั่นเองค่ะ ค่อยใส่ไปเลยนะคะอ่าเรียบร้อยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าการกรองน้ำของครูเอิญวันนี้จะสำเร็จไหมนะ เทลงไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ น้องจะค่อยๆไหลลงมานั่นเอง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆน้ำใสกว่าเก่าไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ น้ำจะค่อยๆไหลลงมานะคะเด็กๆเปรียบเทียบนะคะระหว่างน้ำที่กรองแล้วกับที่ยังไม่กรองนะคะเห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างไหมคะเด็กๆใช่แล้วค่ะน้ำจะค่อยๆใสขึ้นนั่นเองอ่า ค่อยๆมาดูค่ะ แต่ถ้าเด็กๆอยากใสกว่านี้นะคะเด็กๆต้องกรอง สองถึงสาม รอบนั่นเองค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ ครูเอิญจะเอาน้ำอันเก่านะคะ น้ำแรกของครูเอิญใส่ไว้ในแก้วน้อยนะคะ อ่าเอาไว้เด็กๆเปรียบเทียบนั่น ใส่ไว้ในแก้วนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ น้ำจะเริ่มใสขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆอ่า เรามาดูกันอีกรอบดีกว่าว่า น้ำที่ครูเอิญได้ อย่างนี้แล้วถ้าครูเอิญจะกรองอีกหนึ่งรอบจะใสขึ้นไหมนะ มาดูเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใสขึ้นอีกแล้วค่ะเห็นไหมคะ อ่า สำเร็จนะคะเครื่องกรองน้ำของครูเอิญ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเรากรองอีกสัก สองถึงสาม รอบนะคะเราก็จะได้น้ำที่ใสยิ่งขึ้นค่ะ อืม แบบนี้เลยเห็นไหมคะเด็กๆอ่ะเรามาเปรียบเทียบกัน อันเก่ากับอันใหม่ค่ะเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องกรองน้ำของครูเอิญอ่า เรามาทวนอุปกรณ์กันดีกว่าว่าแต่ละชั้นมีอะไรกันบ้าง มีสำลีค่ะ มีทราย มีหินละเอียดหรือหินก้อนเล็กค่ะ มีถ่าน แล้วก็หินก้อนใหญ่นั่นเอง เด็กๆ อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
ใบงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพเหมือน หินดินทรายกับเงา ที่สัมพันธ์กันให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายกันก่อนนะคะ มีรูปอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีรูปหิน รูปทราย แล้วก็รูปดินใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูด้านขวานะคะ รูปภาพเหล่านี้นะคะ เป็นเงาของฝั่งซ้ายเมื่อกี้นี้ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจากรูปภาพฝั่งซ้ายมือนะคะ มาหาเงาของมันที่อยู่ด้านขวามือนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งใบงานมาในไลน์ให้คุณครูได้เห็นด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ